รูปพิคุตเนี่ย คือรูปธรรม แต่ไม่เคลื่อนไหว เพราะเป็น รูปปั้นไม่เคลื่อนไหว แต่นามธรรม เคลื่อนไหวนะ บารมีท่านเคลื่อนไหวเพราะยังต้องเกิดอยู่ เพราะนั้นถ้าจะคุยกับพี่คุดเนี่ย ก็ต้องมองรูปท่านแล้วก็ถามคิดถามเอา ว่าพี่คุดงวดหน้าเนี่ยตัวไหน ข้างบนข้างบนตัวไหน ข้างล่างตัวไหน อย่าได้พลาดนะถ้ามันโบเวแสดงว่า ไม่มี คือเราไม่มี เราไม่มีโชค มันจะไม่ได้ยินมัน มันง่ายๆไม่ใช่ยากอะไรมันจะเป็นความรู้สึกเหมือนเราถามเองตอบเองนั่นแหละ อย่าไปถามในอดีต ให้ถามปัจจุบันไปอนาคต เข้าใจไหม อย่าไปถามว่าพี่คุดผัวเก่าหนูอยู่ไหนนี่อย่าไปถาม เพราะมันเป็นของเก่า ถามไม่ได้ มันจะไปไหนเรื่องของมัน เออถามว่าผัวมันจะมาเมื่อไหร่ ถามอย่างนั้น ประมาณนี้แหละ ท่านเรียกว่าโทรจิตคือใช้ความรู้สึกในการถาม ถ้าไม่สนุกเนี่ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ศาสตร์หลวงพ่อนะคนที่เรียนศาสตร์หลวงพ่อต้องโอ้โหสนุก อารมณ์ดีหน้าตาผ่องใส ยิ้มง่ายว่าเข้าได้ทุกคน รักทุกคน ไว้ใจบางคน แล้วก็ไม่เกลียดใครประมาณนี้แหละโดยโดยโดยประมาณนี้แหละ เอาสนุกจริงๆนะพูดถึง เนี่ย ไม่ต้องกลัวหรอกแก่แล้วจะไม่มีใครจะเลี้ยงอ่ะเนี่ยบทสวดเนี่ยเลี้ยง หลวงตาก็ไม่เชื่อเราทีแรกอ่ะ โดยไปหาท่านบ่อยๆ โอ้โหไปไม่รู้จะไปยังไงนะตั้งแต่อายุยี่สิบเก้าลองคิดดู จนสี่สิบสี่อ่ะ อยู่ไม่ได้แล้วกูบวชดีกว่า ก็เลยบวชที่จริงหลวงพ่อท่านไม่ให้บวชหรอกครับ ท่านบวชมันระวังยากท่านบอก เองต้องอัพกลัวจะ พื้นฐานเองขึ้นไปพรหมเนี่ย เองเหนือเหตุเหนือผลได้เนี่ยมันยากมันต้องใช้เวลาท่านบอก พอมีฐานแล้วเนี่ยมันก็โอเคแล้วล่ะท่านว่า เราก็เลย หาสถานที่ให้ท่าน ฝึกให้มีฐาน ถ้าท่านมีฐานแล้วเนี่ย ท่านก็ได้เรียนพุทธศาสตร์เนี่ยโอ้โหแยกไปเยอะแยะไปหมดเลยฮะ จะเอาอะไรก็ได้ฮะ แล้วหลายภพชาติด้วย ไม่ใช่ชาติเดียวด้วย โอ้ รอภพชาติรอทุกภพชาติ หน้าตาดีทุกภพชาติ ใครเห็นก็วิววิวทุกชาติ <laughs> ใครเห็นกันหนาวทุกชาติอ่ะ เพราะเมืองนะมันหนาวไง อยู่เมืองนะมันหนาวมันอากาศเย็น ประมาณนี้แหละ แล้วก็สนุกด้วยนะ แล้วอยู่ที่ไหนก็ได้ฮะ อยู่ที่ไหนก็ได้ฮะไม่คุยกับ มนุษย์คุยน้อยกับมนุษย์ คุยกับสัตว์ คุยกับจิ้งจกมั่งตุ๊กแกมั่งหมามั่งงูมั่งแล้วแต่ วันนั้นเห็นจิ้งจกมาก็สวัสดีครับคุณจิ้งจก <laughs> วันนี้กินเจนะจ๊ะ อย่าไปกินสัตว์อะไรประมาณนี้ กินผักกินอะไรก็ได้ อย่าไปกินสัตว์อะไรประมาณนี้คุย คุยกับสัตว์ มันไม่มีแรง กระทบ <laughs> จะผิดถูกจะด่ามันยังไงมันก็ไม่กระทบ <laughs> ใช่ไหม ถ้าคุยกับมนุษย์เนี่ย ใหม่ๆก็คุยกันดีหรอกสักสองสามวันเริ่มเคืองกันแล้ว พอเคืองกันแล้วปีหนึ่งยังไม่คุยกันเลยบางคนบางคู่อ่ะ อ้าวจริงนะทุ สี กันแท้ๆเลย สมัยที่หลวงตาอยู่ที่ถ้ำนะสีสีปึ๊กเลยอ่ะไปไหนไปกันไปไหนไปกันโอ้มีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พอได้หมามาตัวหนึ่งแค่นั้นเองอะ พวก เลี้ยงหมาตัวหนึ่งหมาลายจุดๆนะ มันก็ มันก็น่ารักอะมันยังเด็กอะนะ <laughs> พอมันโตแล้วมันไม่น่ารักแล้วล่ะ <laughs> ทีนี้ออกพรรษา อีกเพื่อนนะที่ ก็ฝากหมาไว้กับเพื่อนใช่ไหมล่ะเออ เฮ้ยกูฝากไว้หน่อยเดี๋ยวกูไปธุดงค์เดี๋ยวกูกลับมา เอาเพื่อนก็เฮ้ย ทำ ทำยังไงได้อะ ใช่ไหมมีมามีคนมาขอก็ให้จีแล้วเนี่ย เพื่อนกลับมาเนี่ยเคืองกันจนทุกวันนี้ยังไม่พูดกันเลย เจ็ดสิบแล้วยังไม่พูดกันเลยนะตั้งแต่อายุห้าสิบหรือสี่สิบเนี่ยประมาณนี้ ลองคิดดูนะหมาตัวเดียวอะ <laughs> ไอ้ที่ฝึกมาเนี่ยเหลวเลย ไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ใช่ไหมเออ เพราะฉะนั้น พุทธศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ย หลวงพ่อท่านสอนเน้นๆจริงๆแล้วนะ ยุคนี้นะ คือถนอมธาตุ ถนอมรูปถนอมนาม รูปก็คือโรค โรคระบาด โรคเนี่ย ถ้ามันเป็นแล้วมันทุกข์ตลอดชีวิตท่านบอก ถ้าหมอบอกว่าเอ็งเอ็งเป็นมะเร็งนะเนี่ยโอ้กูตายแล้วล่ะ เศร้าเลยอะเศร้าตั้งแต่เริ่ม เป็นไม่เป็นไม่รู้หรอกก็บอกเป็นนี่ก็เศร้าแล้วล่ะ กังวลแล้วล่ะโอ้โหต้องไปหาโน่นนี่ หมอทั้งหมอยาทั้งหมอไทยทั้งหมอจีนทั้งหมออะไรไปหมดเลย โอ้โหกังวลตลอดชีวิตแล้ว เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าอย่าให้มันเป็นอย่าให้มันมา ถ้าจิตเองดีนะนะว่าคลื่นที่ดีนะไอ้ที่ไม่ดีมันไม่มาหรอก นะเราอยู่กับพุทธมนต์นะ สายใหญ่อะ สายใหญ่สวดทุกวันแผ่ทุกวัน สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญทุกวัน คลื่นที่ดีเข้าทุกวันทุกวันแล้วก็แจกทุกวัน เอาเอาในโลกเนี่ยมาแจก ไม่ใช่เอาของตัวเองหรอกของตัวเองมีนิดเดียว <laughs> มีนิดเดียวนะไม่ใช่มีเยอะ <laughs> ถ้ามีเยอะป่านนี้ ไปไหนต่อไหนแล้วล่ะใช่ไหมล่ะเออ ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าก็ป่านนี้ตรัสรู้ไปแล้ว <laughs> ถ้าเป็นพระปัจเจกก็ไปแล้วถ้าไม่เกิดก็ไปแล้วแสดงว่ามีนิดเดียว มีนิดเดียวก็ต้องเอามาจากโลกไป ท่านทิ้งไว้เนี่ยก็สวดมนต์ไปดี น้อมบารมีท่านผ่านรูปนามเราก็ให้มนุษย์ให้สัตว์ให้วิญญาณแล้วก็อธิษฐานไปเป็นช่วงเป็นช่วงแล้วแต่ มันก็พิสูจน์ เวียนไปเวียนมา ตัวว่า ลำบากไหม โคตรโคตรโคตรไม่ลำบากเลย โคตรโคตรโคตรสบายเลยฮะ อ้าวจริงๆนะเนี่ยเออ ถ้าเข้าใจนะพูดถึง หนีเลยทิ้งเลยใครมีผัวทิ้งผัวเลย ใครมีลูกทิ้งลูกมีเมียทิ้งเมีย มากินนอนสวดมนต์ดีกว่า ทิ้งแล้วก็ต้องคิดให้ดีว่ากูจะเอาตัวรอดไหมเนี่ย กูมาฝึกแล้วเอาจริงไหม ไม่ใช่ฝึกบางคน ทิ้งมาก็จริงหรอก ฝึกสักพักโอ้โหไปไม่ไหวแล้วเนี่ยต้องต้องกลับไปง้อเขาอีกแล้วเนี่ยลำบากนะ อ้าวต้องพิจารณาก่อนไง ถ้าจะเอาจริงๆจังๆเนี่ยหลวงตาว่าได้ทุกคนนะ ท่านถึงบอกว่าถ้าเองทำจริงเองก็ได้จริงอะ ถ้าเองทำเล่นเองก็ได้เล่นนะ มันต้องพิสูจน์ท่านบอกไอ้ศาสนาพุทธเนี่ยท่านว่า มันเป็นศาสนาที่พิสูจน์ได้ที่เห็นเห็นก็คือตายทุกคนนะ <laughs> แล้วก็เกิดแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ อย่าไปนึกว่าของทุกอย่างเป็นของเรา ท่านบอกให้จำเอาไว้ ทำแล้วอย่ากลัวกลัวแล้วอย่าทำ ท่านสอนหลวงตาไว้อย่าไปกลัวถ้าทำแล้วก็ อย่ากลัวถ้ากลัวแล้วอย่าทำมันจะเป็นผู้ที่มีความเด็ดขาด ถ้าไปก็ไปเลยต้องว่าประมาณนั้น ถ้าอยู่ก็อยู่เลยประมาณนี้ อย่าไป อย่าไปติดกับอารมณ์ไม่ดี ถ้าที่ไหนคลื่นไม่ดีเนี่ย ก็ให้ทิ้ง ให้เปลี่ยนให้หนี มันจะเกิดความเคยชิน ประมาณนั่นแหละ หลวงหลวงตาก็เลยหนีไง หนีพวกมั่ง หนีใครต่อใครมั่งสมัยก่อนนะ ไปเช่าบ้านอยู่คนเดียวมั่ง เอาจริง มี มีแฟนเนี่ยถ้ารู้สึกว่ามัน นั่นแล้วก็ หนีแล้วฮะไม่อยู่แล้ว หงุดหงิด หนีไป ประมาณนั่นแหละ เอามีอะไรจะหมดเวลาแล้วเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มีช็อตเด็ดนะจะเล่าให้ฟังอยู่ มีทุกวันนะช็อตเด็ดอ่ะ เอาเรื่องหลวงพ่อเนี่ยสุดยอดนะ คงไม่มีหมดนะฮะ
อืมครับ อ่าหลวงตาบอกว่าศาสตร์ของหลวงปู่นะครับเน้นในเรื่องของพรหมวิหารเขาบอกว่าเขาก็ยึดพรหมวิหารเป็นหลักคือเป็นคนที่มีเมตตาแต่พอว่าเขาเมตตา แต่ทำไมคนอื่นๆถึงชอบเอาเปรียบเขาเงี้ยครับ คือใจดีแล้วก็แบบโดนเอารัดเอาเปรียบเงี้ยครับ
ถูก
อืม
ไอ้ที่ท่านให้เมตตานะให้เมตตาตัวเอง อันดับแรกเลยอะ
ครับ
เวลาเราแผ่แผ่ไปเรื่อยๆเนี่ยใครได้ตัว เราก็ได้
ครับ
เพิ่มความเมตตาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะเออ
อืม
เมตตามันก็ ไปที่กรุณามุทิตามันก็ไปอุเบกขา
อืม
อันนั้นยังไม่ได้เมตตาหรอก
ครับ
ถ้าเมตตาจริงๆเขาจะมีความรู้สึกอะ ใช่ไหมเมตตาก็เนี่ย จะมีความรู้สึกเลยมันเอาเปรียบเราเนี่ยเราไม่คบมันแล้ว
อ๋อ
ก็เมตตามันไง ก็เมตตาเรามันก็เมตตามันนะใช่ไหมล่ะ
อ๋อครับ
มันก็จะไปทำคนอื่นไปเรื่อยๆไง
อืมก็จบคือไม่มีกรรมตัดสายใยเลย
ก็จบ ก็จบที่ที่เราก็ตัดสายใยไปไง
อืมโอ้นี่
ทำไม
เหนือชั้นนะครับ
ทำไมอ่ะ อ้าวก็ถูกแล้ว ก็เมตตาตัวเองนะ
ครับ
เมตตาไปแล้วยังมาบ่นทีหลังมันเมตตาไหม ไม่
อืม
ไม่ใช่
เมตตาตัวเองเพื่อเมตตาเขา
ใช่ เออ
ครับ อ่าหลวงตาครับ ญาติธรรมเขาถามว่าอย่างเขานะครับช่วยเหลือ ช่วยเหลือคนที่ว่าเป็นโรคกรรมเจ็บป่วยจนเขาหายดีครับเขาก็เลยสงสัยว่าการที่เราไปช่วยเหลือกรรมคนอื่น กรรมนั้นมันจะย้อนกลับเข้ามาสู่ตัวคนที่ช่วยไหมครับ
ถ้าเป็นกำลังตัวเองมันก็เข้าอ่ะ
เข้าบ้าง
ก็เข้าอ่ะเหมือนกับหลวงเหมือนกับน่ะ ปู่ของตาอ๋อยน่ะ
ครับ
เจอกันแรกๆนั่น เวลาเขาช่วยคนเขาช่วยเต็มที่หายแล้วเนี่ยเขาเป็นตุ่มเลยนะ
โอ้ขนาดท่านตาอ๋อยครับ
ใช่
ยังโดน
เขาเป็นตุ่มเลยเจ็ดวันถึงหายเขาต้องหลบไป
ครับ อืม
สมัยที่อยู่กับเขา แต่ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยไม่นะตุ๊
ครับ
เราเราเราไม่รักษาเองนะหลวงปู่รักษาเขาหน่อยฮะ
ครับ อันอย่างเมื่อก่อนที่หลวงตาบอกว่าหลวงตารักษาคนที่ถ้ำตอนแรกๆหลวงตาใช้วิธีการรักษายังไงครับ
ใช่ โอสัพเพ หลวงตาไม่รักษาคนเดียวหรอก
<laughs> เพราะแบ่งๆกัน
เอาเด็กพวกนั้นนะที่เรียนหนังสือนั่นนะส่งมาเรียนนะ
อ๋อ เอามาช่วย
มาช่วยสัพเพนะเด็กมันไม่รู้อะไรหรอก
ครับ
เอาเด็กมันไม่รู้อ่ะบอกเออเองนึกถึงหลวงปู่นะขอบารมีรวมท่านเลยแผ่ให้เขาเลย
แค่นั้นเองอะ
ใช่ สับทุกวันนะ
อืม
คนป่วยมาบ่อยสับทุกวัน
ครับ
พอสับทุกวันเนี่ยเด็กมันก็ จริงๆแล้วมันขี้เกียจขึ้นมาสวดมนต์อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> มันก็เหมือนบังคับให้มันขึ้นมาสวดมนต์นั่นแหละ
อ๋อ ครับแต่อย่างน้อยสัพเพสั้นหน่อยนะ
ใช่
สาม
<laughs> สามจบแล้วก็สวดมนต์แผ่เขาหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ทำไมการบทสัพเพหรือว่าบทสัพเพเนี่ยถึงเป็นการช่วยในการรักษาโรคได้ครับหลวงตา
คือในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยสมมติว่ามีคนป่วยมาเนี่ยนะ
ครับหนึ่งคน
หนึ่งคน มันก็ต้องสัพเพไปเอ็กซเรย์ไปก่อนว่าเขาเป็นป่วยโรคอะไรเขาไม่ต้องบอกหรอกว่าเป็นโรคอะไร
ครับ
พอสัพเพเสร็จปั๊บนะก็มาถามว่าเห็นเป็นไงเห็นเป็นไงเหมือนคล้ายๆกันไหมเออคล้ายๆกันสัพเพใหม่ตัดสายใยใหม่
อ๋อ ครับ อ๋อ
ตอนนี้เริ่มตัดสายใยแล้ว สัพเพอีกรอบปั๊บมันก็ ไปตามสายใย
อ๋อ
มันเคยฆ่าหมูฆ่าเป็ดฆ่าไก่มันก็จะเป็นภาพ
ครับ ครับ
มันก็ตัดสายใยนั่นแผลเป็ดแผลคนแผลอะไร
โอ้โห ครับ
นี่สายใยมันก็ขาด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 
อืม
มันก็เหลือแต่ แผล
อ่าเศษ
แผลเขาอ่ะ
ครับ
แผลเขาเนี่ยต้องกินยา
อ๋อ
ต้องกินยาหรือต้องกินน้ำมนต์ สายใยไม่มีแล้ว
อืม ครับไม่เพิ่มแล้ว
ไม่ไม่ไม่เพิ่มละ
อ่าครับแต่ยังมีของเขา
สายใยขาดที่เรียกว่าสายใยขาด
ครับ อ๋อเหมือนคุณหมอเลยนะครับรอบแรกเช็คอาการก่อน
ถูก
ครับ
แต่ตอนหลังเราไม่ทำ เพราะมีความรู้สึกว่าอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย เมืองถ้าเมืองหน้าก็คงมีแต่ คลื่นของความทุกข์
อ๋อเจ็บป่วย
อ้าวก็เขาเอามาทิ้งไว้ไง
อ๋อ
<laughs> ถูกทิ้งไว้
เราก็ไม่ได้ครับอืมครับ
ใช่ไหมล่ะพลังงานมันสูญไปไหนอะตุ เออแต่ถ้าเราพาเด็กสวดมนต์ล่ะสวดมนต์แผ่ไปสวดมนต์แผ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆล่ะ
อืม
มันก็เหมือนกวาดขยะ
ครับ
ไม่ดี
คือเป็นประโยชน์เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าหลวงตาเล็งเห็นว่าการที่เราให้คลื่นพุทธมนต์มันวนเวียนอยู่เป็นประโยชน์ที่มากกว่า
ประโยชน์ มาก ไม่รู้จะมากยังไงเพราะคนป่วยเนี่ย
ครับ
มันมาโดยกรรมของมัน
กรรมของเขาครับ
ใช่ไหมล่ะเออ กว่ามันจะมาช่วยเราได้เนี่ยของอีกนานนะแต่ถ้าเราสวดมนต์แล้วก็แผ่ให้โลกวิญญาณปรับภพภูมิอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ
มันช่วยเราได้ไว